สวัสดีค่ะ พบกับแท็ตตี้ค่ะ จากชัยรุ่งเรืองยนต์ สามสามสาม ผู้จำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ศรีสะเกษค่ะ วันนี้แท็ตตี้มาพร้อมกับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์รุ่น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ห้าสิบ แรงม้าค่ะ เจ้าตัวนี้เลยค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะคะ เฉพาะเดือนสิงหาคมเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้ค่ะ แท็ตตี้แถมฟรีค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วง สาม ชิ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบมีดดันดินที่อยู่ด้านหน้า พานพรวนที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็โรตารี่ค่ะ มูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ รุ่น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี ค่ะ เครื่องยนต์จอห์นเดียร์ค่ะ Turbo Charger ค่ะ จำนวน สาม กระบอกสูบค่ะ ปริมาตรกระบอกสูบนะคะ สองจุดเก้า ลิตรค่ะ แรงม้าสูงสุดที่ ห้าสิบ แรงม้าค่ะ ความเร็วรอบเครื่องยนต์ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีค่ะ แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นิวตันเมตรค่ะ ระบายอากาศความร้อนด้วยน้ำค่ะ เดี๋ยวแท็ตตี้จะพาไปชมรอบๆตัวรถนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ในส่วนของถังน้ำมันที่อยู่ด้านหลังนะคะ สามารถบรรจุน้ำมันได้ถึง หกสิบแปด ลิตรค่ะ และแขนยกที่อยู่ด้านหลังนะคะ สามารถยกอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักมากได้สูงถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หก ห้า เจ็ด ค่ะ แท็ตตี้ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้แท็ตตี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ